นางเอกประจำช่อง ข่อยเซาถ่ายซุมื้อ คนก็เซาเบิ่งข่อย <laughs> บ่มีเวลาถ่าย มันลงเร็วเด้ ยูทูบบ่คืออันอื่น ต้องถ่ายซุมื้อซุมื้อ คันบ่ถ่ายก็มันก็ลงบัดนี้ เวลาก็ลง บ่ทันผ่านเลย ช่วงหนึ่ง 2,600 คนเบิ่ง บัดนี้เฮาเซา บัดนี้ลงมาเรื่อยๆ ลงมาเหลือ 2,000 ถ้วน บ่เต็ม 3,000 จั่งสิได้สมัครรายได้ บ่ถึงเทื่อ เบิ่งให้แหน่ ผู้งามๆ เบิ่งให้แหน่นะ เบิ่งให้แหน่ ผู้งามๆ เบิ่งให้แหน่
โอ้ย มาถ่ายแต่ผู้เดียวอยู่เบิดปี
ผู้เดียวให้คนเบิ่งอะเนาะ ให้คนเบิ่งอะแหละ
ถ่ายเอาแน่ แต่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าไปออกคลิปแน่ มันถ่ายแต่คนงามผู้เดียวอยู่นี่แหละ ถ่ายแต่ลูกสาวอยู่นี่แหละ
ลูกสาวเจ้าบ่
อีกน้อยหนึ่งค่ะ 4 โล
พุ่น 4 โล เผือกมัน มันแก้ว
เอามาเบิ่ง เอาไปคิดเบิ่ง เอาไปคิดเบิ่ง
อ๋อ เบิ่งทางพี้ เบิ่งด้านพี้ ด้านนี้มันถูกต้อง
มันตก เจ้าว่า
มันตกอีหลีละ ทุกหม่อง ทุกอันละ ตกทุกอัน ทุกอัน ตกทุกอัน ตกทุกอัน ทุกเครื่อง
โอ้ย บ่ได้เป็นหยังดอกค่ะ เลือกเอาเลยค่ะ
หน่วยใหญ่ดี
มันหวานอยู่เด้
เออ หวานธรรมชาติ ฝั่งโขง ของฝั่งโขงหวานธรรมชาติ หวานแซ่บ
เขียดน้อยจ้า
ตลาดลานดอกจาน อำเภอเขมราฐ อุบลราชธานี เป็นตลาดพื้นบ้านพี่น้อง อาหารพื้นบ้าน ไข่มดแดงก็มี แมงจีนูนก็มี อันนี้แมงจักจั่น มาแล้วบ่เจ๊เจ้า ว้าย มา มาข่อยว่าจับเล่นนี่นั่นบ่ได้ <laughs> มีอยู่ มามื้ออื่น มามื้ออื่น มันมาส่งจากบุรีรัมย์เด้ ส่งเข้ามาถึงนี่เด้ ถึงมื้อนี้
เบิ่งมาเบิ่งจักจั่น 110 110 ให้ 110
มันถึงมื้อนี้ กำลังปักมื้อแลง ลงมื้อแลงก่อน โอ้ย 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 คือว่าซั่น กินหลายบ่ เอา อ๋อ
เป็นบ้าบ่ เขาแพ้ยา เป็นยังไง
ขอบคุณครับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม ภูดิศพาเลาะนะครับผม